ตำรวจคือผู้ที่มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคม อันได้แก่ ดูแลความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ซึ่งเป็นการควบคุมกำกับดูแล การกระทำของประชาชน ให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย และกฎระเบียบอื่นๆของสังคม ซึ่งบทบาทหน้าที่นี้เอง เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนรู้สึกถึงการถูกควบคุม อึดอัด จนลืมนึกถึงไปว่า ความจำเป็นของการมีไว้ซึ่งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นคืออะไร กระแสการต่อต้านความถูกต้องจึงเกิดขึ้นในทุกส่วนของสังคม ส่งผลให้ความร่วมมือทางสังคม ลดน้อยถอยหาย กลายเป็นความเกลียดชัง เป็นอุปสรรคต่อการสร้างมาตรฐานแห่งความปลอดภัยให้กับสังคมได้ในที่สุด ปัญหาดังกล่าวต้องมีการสร้างความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์ เปิดใจสู่การรับรู้ ร่วมตระหนักถึงทิศทาง และความจำเป็น สร้างการมีส่วนร่วมในการทำงาน โดยยึดหลักปรัชญาที่ว่า ตำรวจคือประชาชน และประชาชนคือตำรวจ งานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ได้มีการบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แสวงหาความร่วมมือ บ่มเพาะความเข้าใจ ให้เกิดกับประชาชน มุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนในการป้องกันอาชญากรรมของชุมชนตนเอง และได้คัดเลือกหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหมู่บ้านเป้าหมายบ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีครัวเรือนทั้งสิ้น เก้าสิบสาม ครัวเรือน ประชากร สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยสี่สิบสอง คน เป็นหญิง สองร้อยห้าสิบสาม คน ภาษาที่นิยมใช้คือ ภาษาท้องถิ่นไทยอีสาน มีนายอุดรสายรัตน์เป็นผู้ใหญ่บ้าน การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ณ บ้านโนนสมบูรณ์มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พบผู้นำชุมชน ประชุมชาวบ้านเพื่อชี้แจงภารกิจ และสำรวจข้อมูลพื้นฐานทั่วไปของหมู่บ้าน สอง จุดประกายความคิด ให้ความรู้ สร้างพลังความคิด การมีส่วนร่วมของชุมชน เป็นการกระตุ้นและจุดประกายให้ชุมชน เกิดแนวคิดในการพัฒนาชุมชนของตนเอง สาม สร้างเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรม การควบคุมบุคคลที่เป็นภัยต่อชุมชน และการรักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน สี่ ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ให้กับชุมชน และการป้องกันตนเอง ห้า นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชุมชน ส่งเสริมการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน